ช่วงนี้มาดูเวทีการประชุมระดับชาตินะคะ ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการศึกษากันบ้างนะคะ
ครับ
เพราะว่าล่าสุดค่ะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการได้เปิดประชุมวิชาการระดับนานาชาติ การกำหนดภาวะผู้นำแห่งอนาคตและปัญญาประดิษฐ์ในการบริหารระบบการศึกษาค่ะพลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ได้เป็นประธานเปิดการประชุมวิชาการ การประชุมนานาชาติครั้งที่ 4 เรื่องภาวะผู้นำด้านการจัดการระบบการศึกษา รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการกล่าวว่าปัจจุบันการศึกษากำลังเปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็ว เพราะว่ามีเทคโนโลยี AI เป็นกลไกสำคัญที่ช่วยขับเคลื่อนการเปลี่ยนแปลงในด้านต่างๆ ซึ่งการประชุมครั้งนี้นับเป็นเวทีที่ทรงคุณค่า เปิดโอกาสให้ได้รับความรู้เพื่อพัฒนาตนเองนำไปสู่การพัฒนาคุณภาพผู้เรียนในอนาคต เป็นแนวทางสอดรับกับนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการประเทศไทย เรียนดีมีความสุข เรียนได้ทุกที่ทุกเวลา และนำ AI มาช่วยในการจัดการเรียนการสอน และพัฒนาระบบบริหารจัดการสถานศึกษาด้วย การประชุมดังกล่าวครั้งที่ 4 จัดขึ้นระหว่างวันที่ 23 ถึง 24 พฤษภาคม 2568 ที่คณะครุศึกษาจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย มีผู้เข้าร่วมประชุมกว่า 300 คน จาก 22 ประเทศทั่วโลก ภายในงานประกอบไปด้วยการบรรยายพิเศษทางวิชาการเกี่ยวกับการศึกษา และการนำเสนอผลงานวิชาการ 32 ผลงานค่ะ
พาไปดูเรื่องของงาน